หนึ่งสิ่งที่คุณต้องรู้เวลาที่คุณเคลมประกันเคลมแบบไม่มีคู่กรณีนะครับ เคลมแห้ง อันนี้เป็นการเคลมประกันภัยประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราไปเคลมช่วงล่างนะครับ เคลมช่วงล่างตั้งแต่ล้อนะครับ พวกแหนบ พวกตัวคัสซีนะครับ เวลาที่เราขับรถไปตามท้องนาไปตามไร่นานะครับ แล้วเราขับรถไป ชนตอไม้ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ พอเรามารู้อีกทีว่าเออรถมันเป็นแปลกๆนะครับ เป็นแปลกๆแล้วมันเป็นร่องมีร่องรอยการไป ไปชนกับอะไรสักอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราอยากจะเคลมนะครับ เราอยากจะเคลมประกันนะครับ ประกันเขาจะรับผิดชอบนะครับ เขาจะรับผิดชอบเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นผู้ที่ทำประกันภัยนะครับ เป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะครับผม นะครับ นี่คือหนึ่งสิ่งที่ คนที่ทำประกันภัยประเภทหนึ่งไม่รู้นะครับ แล้วก็ต้องทราบต้องรู้นะครับ เวลาที่เราไปเคลมประกันภัยเราจะได้ทราบ ได้ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับผม โอเคไหมครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดรูปหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ